สวัสดีครับช่องวอซ่านะครับ วันนี้จะพามาติดผ้าใบนะครับ ฝาท้ายกันน้ำกันฝนนะครับ ในมิตซูบิชิไททันนะครับ นี่ครับผ้าใบตัวนี้ผมสั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับ ครับใครสนใจก็ สามารถสอบถามทางร้านเขาได้นะครับ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวทางร้านนะครับ ไม่ได้โฆษณาไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ติดผ้าใบนะครับเป็นแบบใหม่นะครับ ไม่ใช้ตีนตุ๊กแกนะครับ ใช้ ด้านข้างจะเป็นตะขอเกี่ยวนะครับ เพิ่มความแข็งแรงนะครับ กันน้ำกันฝนได้เยอะนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนนะครับ ถ้าเป็นตีนตุ๊กแกเจอน้ำไปก็จะติดไม่อยู่แล้วครับ นะครับตอนนี้ก็1,000 กว่าบาทนะครับ ถูกกว่าของเก่าที่ผมใช้งานนะครับ ของเก่าก็ นี่ครับ นี่ครับ ผ้าใบเขาห่อมาให้อย่างดีนะครับ มีถุงใส่มาให้นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ตัวผ้าใบ เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ของเก่าที่ผมใช้นะครับ มันจะเป็นตีนตุ๊กแกติดด้านข้างนะครับ เวลาเจอน้ำเจอฝนนะครับ มันจะลอกติดไม่ค่อยอยู่นะครับ ผมเลยลองซื้อตัวนี้ยี่ห้อนี้มาใช้งานครับราคาก็พันปลายๆนะครับ ถูกกว่าของเก่านะครับ ของเก่าที่ผมซื้อมาใช้งานก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ รวมส่งแล้วประมาณ 1,700 นะครับ 1,700 1,800 นะครับ เดี๋ยวพาไปติดตั้งกันใช้งานนะครับ ว่าจะดีกว่าตัวเก่าหรือเปล่านะครับโอเค วิธีการติดตั้งก็เหมือนผ้าใบทั่วไปนะครับ เราสามารถซื้อมาติดตั้งเองได้นะครับ ตัวตะขอที่เขาล็อกมานะครับ ครับจุดแรกนะครับ จะมีตะขอเกี่ยวมาแบบนี้นะครับ ให้เราสอดเข้าไปข้างในนะครับ ตรง liner กระบะนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ ด้านข้างก็เหมือนกันครับ จะเป็นตะขอแบบเดียวกันหมดเลยนะครับ ไม่ใช้ตีนตุ๊กแกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ ครับสำหรับวิธีการติดตั้งนะครับ นี่ครับ ไอตัวล็อกนะครับ ให้สอดเข้าไปใน liner ก่อนนะครับ นะครับ มันก็จะล็อกนะครับ สอดเข้าไปนะครับ เราใช้มือกดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นนะครับ มันก็จะเกี่ยวกับตะขอด้านในนะครับ
วิธีการใส่นะครับก็สอดเข้าไปก่อนนะครับสอดแล้วก็ดึงผ้าใบขึ้น
นะครับ เราสอดเราก็ ตึงขึ้นนะครับมันจะตึงนะครับมันจะเข้าล็อกพอดี ค่อยๆทำนะครับก็ใส่ค่อนข้างยากหน่อยนะครับเพราะว่า มันเก็บนิ้วนะครับช่องมันเล็กมันต้องใช้นิ้วกดนะครับ หรือท่านจะหาตัวช่วยแบบนี้ก็ได้นะครับเวลาสอดจะได้ไม่เก็บนิ้วนะครับเพราะช่องมันเล็กนะครับของไททันนะครับ ถ้ายี่ห้อไหนช่องตรงนั้นมันกว้างครับก็จะใส่ง่ายหน่อยวิธีก็เหมือนกันนะครับกดเข้าไปก่อนแล้วก็ ไล่ตรงนี้นะครับใช้ตัวนี้นะครับกดข้างในนะครับ แล้วก็ ดึงผ้าใบขึ้น มันก็ได้เกี่ยวล็อกเองนะครับตะขอก็ได้เกี่ยวนะครับ ทำให้ท่านง่ายขึ้นนะครับ ใส่ด้านหน้าเสร็จแล้วก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เก็บด้านข้างนะครับ ของไททันมันจะเป็นแบบนี้นะครับไม่เหมือนชาวบ้าน มันจะเว้าตรงนี้นะครับโค้งมุม แบบนี้นะครับถ้ารุ่นอื่นจะเป็นกระบะตรงนะครับ สำหรับวิธีการติดตั้งนะครับถ้ามีอุปกรณ์ช่วยก็จะติดตั้งง่ายขึ้นนะครับ ตัวฮุดตัวตะขอก็จะเกี่ยวง่ายขึ้นนะครับ ตัวตะขอเป็นลักษณะนี้นะครับข้างใน สอดได้นะครับไว้ ไอ้ตัวนี้ ไว้สำหรับร้อยเชือกได้นะครับถ้าเรา บรรทุกของนะครับ ข้อดีของผ้าใบรุ่นนี้นะครับตัวนี้สามารถสอดร้อยเชือกได้นะครับ ถ้าเราบรรทุกของนะครับ บรรทุกของสูงกว่าผ้าใบ เอาผ้าใบคลุมแล้วตัวนี้ร้อยก่อได้นะครับใช้เชือกผูกกับ ที่เกี่ยวตะขอไลเนอร์ด้านในนะครับ ถามว่าใส่ตัวนี้จะเป็นรอยไหมครับมันต้องเป็นอยู่แล้วครับกัดรอยเหมือน กระบะ liner นะครับไม่ต่างกันนะครับ ใส่ liner ก็เป็นรอยเหมือนเดิมนะครับ อัน ตัวเก่าที่เป็นตีนตุ๊กแกก็จะเป็นรอยยาวนะครับเป็น เวลาเราใส่นะครับผ้าใบรอยยาวเลยส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรอยเฉพาะ จุดนี้นะครับนานๆทีรอดูอีกทีครับ ว่า จะกัดสีลึกหรือเปล่านะครับการใส่นะครับก็ นี่ครับใช้ตัวช่วยนะครับสอดเข้า liner ก่อนครับ เพื่อให้เห็นช่องว่างครับก็เสียบเข้าแบบนี้ง่ายขึ้นนะครับนี่ เนี่ยครับ สอดอย่างนี้นะครับให้ มันมีช่องไฟนะครับแล้วก็ ดันเข้าไปเลยครับ ก็ ไล่ความตึงไปเรื่อย นะครับ ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ด้านข้างไม่ใช้ตีนตุ๊กแกเหมือนเดิมนะครับ แต่ผ้าใบที่ให้มานะครับ ค่อนข้างบางนะครับ บางมาก รุ่นเก่าที่ผมใช้นะครับ หนากว่านี้เยอะนะครับ ให้ดูวัสดุต่างกันนะครับ อันนี้จะหนามากนะครับ นะครับ ตัวนี้หนามาก ส่วนตัวนี้นะครับ บางมากครับ ตัวเก่านะครับ ที่เป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้นะครับ เวลาเจอน้ำเจอฝนได้ก็แตกครับ ลอกติดไม่อยู่นะครับ ผมเลยลองเปลี่ยน มาใช้ตัวแบบนี้แทนนะครับ ที่เป็นตะขอเกี่ยวนะครับ ด้านหน้าด้านข้างนะครับ ลองดูครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ เขาให้มาก็ยังเป็นตีนตุ๊กแกเหมือนเดิมนะครับ ด้านท้าย นี่ครับ ไว้สำหรับ ร้อยนะครับ ร้อยผ้าใบเวลาเราบรรทุกของสูงกว่ากระบะไม่ใช่ว่าติด liner นะครับ ก็มีหูมาให้นะครับ ข้อดีของผ้าใบรุ่นนี้ที่ผม ซื้อมาใช้งานนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองทักเข้าไปถามนะครับ เพจยี่ห้อนี้เลยครับ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวกับทางร้านนะครับ มีขายทั้ง Shopee และ Lazada นะครับ หรือไม่ก็ใน Facebook ก็มีขายนะครับ ลองสอบถามทางร้านด้วยนะครับ ถ้าทางร้านเห็นคลิปนี้นะครับ อยากให้ผมเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อก็ติดต่อเข้ามานะครับ อย่าเพิ่มให้นะครับ ถ้าทางร้านอยากสนับสนุนช่องเรานะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ วันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ถือว่าคุ้มราคานะครับ ก็ บางพอดีนะครับ ต้องดูอีกทีว่าจะนะครับ ว่าจะทนแค่ไหนนะครับ แต่ถามว่า ราคาก็ถูกกว่าตัวนี้ครับ ตัวนี้สาเหตุที่แพงน่าจะเป็นเพราะว่าใบมันหนานะครับ ตอนนี้ผ้าใบมันบางครับ อ่อนนิ่มมากครับ ตัวนี้แข็งครับ แข็งปกเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวติดตั้งประมาณนี้ครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จถ่ายดูอีกรอบครับ เรามาดูข้อดีของผ้าใบรุ่นนี้นะครับ สามารถพับครึ่งได้นะครับม้วนเก็บแค่นี้นะครับ ครึ่งกระบะนะครับ รุ่นที่เป็นตีนตุ๊กแกด้านข้างจะทำไม่ได้นะครับ รุ่นนี้นี่ครับ นี่ข้อดีนะครับ เวลาเราไปเที่ยวครับ ใส่ของด้านหน้ากันฝนนะครับ กันแดดนะครับ คนก็สามารถนั่งท้ายได้นะครับ หรือว่าเราใส่ของที่สูงกว่าผ้าใบนะครับ ก็สามารถเก็บได้นะครับตอนท้ายก็เหลือใบแบบนี้ครับ นี่ครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ มาดูตะขอเวลาเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเรียบตาม liner ไปเลยนะครับ ประมาณนี้ ก็จะหมดปัญหาเรื่องการดึงซ้ายดึงขวาดึงไม่เท่ากันครับ เหมือนรุ่นที่เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ ถ้าเราดึงฝั่งนั้นเยอะฝั่งนี้ก็ติดไม่อยู่นะครับ แล้วก็ลอกล่อนนะครับ นี่นะข้อดีของที่เป็นตะขอเกี่ยวเป็นฮุกนะครับ นี้ด้านในกระบะนะครับ เวลาเราติดตั้งเสร็จแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ สามารถนำของมาไว้ท้ายรถได้เหมือนเดิมนะครับ กันฝนได้นะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ทางร้านก็จะแถม ตีนตุ๊กแกลักษณะอย่างนี้นะครับ มา2เส้น สแปร์เส้นหนึ่งนะครับ ก็เวลามันเสียตีนตุ๊กแกข้อเสียคือเวลาโดนน้ำโดนฝนครับ มันจะเกี่ยวไม่อยู่ติดไม่อยู่นะครับ เราก็เอาเส้นหนึ่งติดไว้กับรถได้เส้นหนึ่งก็เก็บไว้นะครับ เผื่อมันเสียมานะครับ แล้วก็ นำไปเปลี่ยนได้นะครับ วิธีการใส่ก็ เหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้ครับ นำตีนตุ๊กแกนะครับ ล็อก รุ่นก่อนหน้านี้ก็เป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับ นี่ครับรุ่นก่อนหน้านี้ แล้วก็สอดเข้าไปเลยครับที่เดิมนะฮะ ถ้ามันเข้ายากก็ครับหาอะไร งัด liner นะครับ ให้มันเป็นช่องหน่อยครับ ใช้ปลายด้านหนึ่งนะครับ เกี่ยวให้เข้าให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ทีละข้างไปครับ ไล่แบบนี้ ถ้าเข้าด้านหนึ่งแล้วมันจะง่ายขึ้น กดให้แน่นนะครับ กดดันอย่างนี้เลย ขั้นตอนสุดท้ายก็ นะครับ ดึงปิดนะครับ นี่ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูจากด้านข้างครับ นะครับ จะเรียบเสมอ liner นะครับ อย่างรุ่นนี้นะครับ เรียบเสมอกระบะเลย พอดีครับผ้าใบพอดีเป๊ะนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อท่านผู้ใช้งานไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครสนใจผ้าใบรุ่นนี้อยากจะซื้อมาใช้งานนะครับ ไว้กันแดดกันฝนนะครับ เวลาเดินทางออกต่างจังหวัดนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ถ้าถามว่ากัดสีไหมกัดอยู่แล้วครับ ใส่ผ้าใบตัวไหนก็กัดนะครับ ใส่ liner ก็กัดนะครับ เราซื้อมาใช้งานครับ อย่าไปซีเรียสนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีครับ